ผมเห็นพี่คนนั้นเดินกลับมานะ เดินกลับมาตรงนี้นะครับ เขาวิ่งกลับ ผมเรียกให้กลับมาที่นี่ก็ไม่มานะ เขามาอยู่ที่นี่กี่วันแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมเห็นแค่กองไฟนะ ผมไม่ได้เห็นตัวเขาแบบเต็มๆนะ จะได้ยินเสียงนกนะ ส่งเสียงร้องเพื่อที่จะเรียกเพื่อนฝูงมาอยู่รวม ได้ยินเสียงเดินนะกอกแกกกอกแกะ รอบๆที่พักของผมนะ ใช่พี่คนนั้นหรือเปล่านะ ที่ผมมาเห็นเขาอยู่ในความมืดได้ ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกตินะ ผมเจอไฟแช็กด้วยนะ เหมือนจะมีใครมาก่อไฟนะ ไม่รู้ว่าใครนะครับ มียางรัดด้วยนะครับแล้วก็มีไฟแช็กนะครับ เหมือนเพิ่งจะจุดไฟไปนะครับ เขาใช้ยางรัดในการจุดไฟนะนี่นะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับนี่นะ ดึงออกมาก็หลุดแล้วนะครับนี่เฮ้ย เหมือนมีคนซุ่มอยู่ฝั่งนู้นนะ พี่สวัสดีครับ ผมมาดีนะครับ คืนนี้มานอนด้วยกันก็ได้ครับ พี่เดินออกมาคุยกันได้นะ พี่จะไปไหน เมื่อสักครู่ ผมเห็นพี่คนนั้นเดินกลับมานะ เดินกลับมาตรงนี้นะครับ พอเขาเห็นผม เขาก็วิ่งกลับไปเลยนะ ผมถ่ายพี่ๆได้เห็นไม่ทันกันนะครับ เขาวิ่งกลับไปที่เดิมนะ ไม่รู้ว่าเขาไปพักอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปพักอยู่ตรงไหนนะ ผมเรียกให้กลับมา ที่นี่ก็ไม่มานะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะ เขากลัวผมทำไมก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เขาวิ่งไปฝั่งนู้นนะ เขาเดินกลับไปที่เดิมนะครับ ผมจะไม่เดินเข้าไปนะ เพื่อเซฟความปลอดภัยให้กับผมนะครับ ผมได้ตั้งข้าวแล้วนะครับ ตั้งน้ำร้อนนะ เพื่อที่จะต้มข้าวโอ๊ตนะครับนี่นะ บรรยากาศเย็นนี้เหมือนฝนจะตกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ฟ้าครึ้มๆนะ รู้สึกวังเวงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ผมกลัวพี่คนนั้นนะ ผมกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายผมนะครับ แต่ว่าผมมาดีนะ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดว่าผมมาดีหรือเปล่า อันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ เขาจะเข้ามาทำร้ายผมหรือเปล่านะ ผมรู้สึกระแวงมากๆเลยนะครับ ควันไฟก็เยอะด้วยนะ ที่ผมมาพักคืนนี้ไม่รู้ว่าผมมากวนเขาหรือเปล่านะ เขามาอยู่ที่นี่กี่วันแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมเห็นแค่กองไฟนะ ผมไม่ได้เห็นตัวเขาแบบเต็มๆนะครับ เขาอาจจะหลบไปตอนที่ผมเดินมานะ เขาเห็นผมเขาถึงได้หลบไปนะครับ ผมเรียกให้กลับมา เขาก็ไม่กลับมานะ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินกลับมาอีกหรือเปล่านะครับ ผมระแวงมากๆเลย ผมระแวงว่าเขาจะมาทำร้ายร่างกายผมนะ รู้สึกกลัวพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียว <sighs> โอเค ผมจะไม่คิดอะไรนะครับ ถ้าผมคิดมากทำให้ผมแบบว่าระแวงเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเขามาผมก็คิดว่าผมจะพูดคุยกับเขาดีๆนะ เพราะว่าผมมาดีนะครับ ผมหวังว่าเขาจะไม่ทำร้ายผมนะ เวลาณขณะนี้ 6:30 จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ โคตรข้างที่จะเย็นมากๆแล้วนะ พี่ๆได้ยินเสียงนกไหมครับ เสียงนกยามเย็นนะ ที่เข้ามาหาที่นอนบนต้นไม้นะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงนกนะ ร้องนะครับ ร้องในการหาที่นอนนะ หาที่พักนะครับ หาที่พักบนต้นไม้นะ เวลาอยู่บนต้นไม้เขาก็จะมารวมกันเกาะตามต้นไม้แล้วก็นอนบนต้นไม้นะครับ เขาก็เลยแบบว่าส่งเสียงร้องเพื่อที่จะเรียกเพื่อนฝูงมาอยู่รวมกันนะครับ ผมรู้สึกหิวข้าวแล้วนะ เดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะมืดมากกว่านี้นะครับ เนาะ มืดมากๆเลย ไม่รู้ว่าพี่คนนั้นจะมองผมอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมก็ไม่กลัวนะ เพราะว่าผมมาดีนะครับ อร่อยมาก อร่อย เมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงเดินนะกอกแกกกอกแกกรอบๆที่พักของผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช่พี่คนนั้นหรือเปล่านะ ที่ผมมาเห็นเย็นนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยคือเขาอยู่ในความมืดได้ยังไงนะ เพราะว่าในบริเวณโดยรอบผมมองไปอ่ะ ผมไม่เจอแสงไฟเลยนะครับ แสงไฟก็จะอยู่แค่จุดที่ผมอยู่นะ หรือว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ บางทีเขาอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ผมอาจจะระแวงไปเองนะ ตอนนี้เสียงเดินผมไม่ได้ยินแล้วนะครับ ผมกินข้าวเสร็จสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งพักให้อาหารย่อยซะหน่อยนะ ก่อนที่ผมจะเข้านอนนะครับ บรรยากาศวังเวงมากๆเลยนะครับพี่ ผมได้สุมไฟเพิ่มแล้วนะครับนี่นะ ผมจะสุมไว้ทั้งคืนนะ เพื่อที่จะได้ป้องกันสัตว์ป่านะครับ แล้วก็สัตว์มีพิษนะ กองไฟช่วยได้นะครับ ฟืนของผมก็ยังมีนะนี่ แล้วก็ฟืนที่ผมสุมไว้ณขณะนี้เป็นฟืนท่อนใหญ่นะ สามารถอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ผมหายห่วงนะครับ รู้สึกวังเวงมากๆเลยนะครับ ผมระแวงมากเลยนะ ถ้ามาสองคนอ่ะ ผมจะอุ่นใจมากกว่านี้นะครับ แต่นี่มาคนเดียวนะ ผมรู้สึกวังเวงพอสมควรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าฝนตกผมก็หายห่วงนะครับ เพราะว่าผมได้กางผ้าไฟเชดไว้แล้วนะ น่าจะกันฝนได้พอสมควรเลยนะครับ แม้อาจจะกันฝนได้ไม่100%นะ แต่ผมมั่นใจนะครับ ว่าผมนอนได้แน่นอน เพราะว่าผมมีเปลนะ เปลที่แบบว่าสามารถกันฝนได้นะครับ ไฟลุกดีมากๆเลยนะ นี่นะ ไฟลุกโชนเลยนะครับ โอ้บรรยากาศน่านอนมากๆเลยนะ ผมจะไม่คิดอะไรนะครับ แต่ลึกๆผมก็แบบว่ารู้สึกห่วงๆอยู่นะห่วงๆแบบว่ากลัวพี่คนนั้นนะครับ พี่คนนั้นที่ผมเห็นตอนที่ผมมานะ ผมกลัวว่าเขาจะเข้ามาหาผมนะครับ เข้ามาหาผมตอนที่ผมหลับไปแล้วนะ บอกเลยว่าผมต้องตื่นตัวพอสมควรเลยนะครับ ต้องตื่นตัวสุดๆเลยนะ เพื่อป้องกันภัยอันตรายนะครับ อยู่ในป่าคนเดียวแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะ อันตรายสุดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุกับเราตอนไหนเมื่อไหร่ เราไม่สามารถคาดเดาและคาดคะเนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ในการนอนป่าคนเดียวแบบนี้มันก็สงบดีนะครับ แต่มีข้อเสียคือมันเหงานะ แล้วก็อันตรายนะครับ การที่เราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราต้องแบบว่าให้เกียรติสถานที่นะครับ เคารพสถานที่นะ ผมเริ่มที่จะง่วงนอนแล้วนะครับ ผมจะเข้านอนแล้วนะ <sighs> รู้สึกเพลียด้วยนะครับ เนื่องจากเดินทางมาค่อนข้างจะไกลนะ บอกเลยว่า กว่าจะมาถึงที่เนี่ย ผมเพลียมากๆเลยนะครับ ผมมาถึงผมต้องเติมเกลือแร่นะ เติมเกลือแร่หนึ่งห่อนะ ทำให้ผมฟื้นถ่ายคลิปต่อได้นะครับ ไม่อย่างนั้นแย่แน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆ สำหรับค่ำคืนนี้ผมขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินหรือว่าไม่ดี ผมจะลุกขึ้นมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะ ฟ้าครึ้มๆนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้นะ รู้สึกว่าฟ้าจะครึ้มผิดปกตินะครับ เวลา ณ ขณะนี้ก็ 8 โมงเช้าแล้วนะครับ ยังไม่ค่อยมีแสงอาทิตย์เลยนะครับ ส่วนเมื่อคืนนอนค่อนข้างที่จะระแวงนะ ผมระแวงพี่คนนั้นนะครับ ที่ผมเดินมาแล้วผมเห็นนะ ผมระแวงว่าเขาจะเดินมาช่วงที่ผมหลับนะครับ ถ้าเขาเดินมาช่วงที่ผมหลับอ่ะ ผมจะแย่นะครับ ผมต้องนอนแบบว่าตื่นตัวสุดๆเลยนะ ผมต้องคอยระแวงนะ ระแวงว่าเขาจะมาหรือเปล่า โชคดีที่ผมผ่านพ้นเมื่อคืนได้นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ สำหรับเช้านี้ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บายครับ